เข้ากับประเด็นดราม่า
กับ ดาที่เกิดขึ้น
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นดูเรา ตอนนั้น
ครับผมว่ายังไงมีคำถามอะไร
อ่าตอนนั้นเกิดเออที่โพสต์รูปแล้วก็มีคนมาเม้นว่าเราอะไรเงี้ย
ครับผมก็ คือวินาทีนั้นนะผมโกรธ
อ่า
ผมโกรธเพราะว่าผมเป็นคนขี้โมโหแล้วก็อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ทันได้ห้ามแล้วก็ไม่มีใครทันห้ามผมทันก็เลยก็เลยพิมพ์ตอบโต้กลับไป
เรารู้สึกแบบ
อะไรนะ เขาก็ตอบโต้กลับเขาไม่หยุดครับเขาไม่หยุดเขาไม่หยุดเขายาวมาก
เออ
แล้วผมแล้วผมก็บอก สักพักหนึ่งพอผมเริ่มแบบคิดได้แล้วผมก็เราจะตอบทำไมอะไรเงี้ยก็เลยแบบก็เลยอ่างั้นจบจบนะ แล้วลบทั้งหมดทิ้งซะอะไรเงี้ย
อันนี้ถือเป็นครั้ง บล็อกไหมบล็อกไหม
บล็อกครับบล็อกหมดทุกช่องทาง ไอ จี Instagram ทุกอย่างครับ
อันนี้ถือเป็นครั้งแรกไหมคะที่มีคนมาจับผิดเราเรื่องนี้
เรื่องเออ
ไม่ไม่ใช่ครั้งแรกครับตอนผมเป็นเด็กอายุสิบห้าอะไรเงี้ยมีคนมาหาว่าผมติดยาเสพติด ผมก็ด่าไปเหมือนกันแต่ว่าแต่ว่าตอนนั้นผมยังไม่ดังก็เลยไม่เป็นข่าว
แต่กระเป๋าเองเพิ่งมาเจอครั้งแรกไหมครั้งแรกตอนงานคอนเสิร์ตเรื่องกระเป๋า
อะไร ทำไมอ่ะ คือปกติอะครับคอนเสิร์ตอื่นผมก็มีใส่สะพายกระเป๋าขึ้นไปเล่นแต่ว่า ก็มันก็ไม่มีกระแสอะไรเกิดขึ้นมาแต่ช่วงนั้นพอดีมันเป็นช่วงที่หลุยส์ซูพรีมกำลังมาแล้วทุกคนกำลังพูดถึงอะไรเงี้ยก็เลยเป็นกระแสครับ
จริงๆเจตนาเจตนาในการแบบใส่ขึ้นไปคืออะไรพี่
เจตนาคือผมอยากอวดครับ
จริงเหรอเรื่องจริง
อ่ะเราเรามีของเราอะเนาะ
ไม่ก็คือ ก็เราเรามีโอกาสได้ซื้อเรามีโอกาสได้ใส่ แล้วมันก็เป็นงานคอนเสิร์ตที่เราชอบแต่งตัวเราก็อยากสะพายขึ้นไปเล่นแค่นั้นเอง
เออ
ขายไปแล้วครับ
ทำไมทำไมตัดสินใจขาย
ขายเพราะว่าเกิดจากดราม่าเลย
เบื่อครับไม่คือคือผมเป็นคนขี้เบื่อมากผมซื้ออะไรมาใส่แล้วพอแบบถ่ายรูปคนถ่ายรูปเยอะๆเสร็จหมดแล้วปุ๊บเนี่ยคนก็จำได้ผมก็ขายทิ้งเลย
เออ
ไม่ไม่ครับก็ผมก็เลยไปซื้อใบใหม่มา
ขาดทุนไม่เป็นราคาขาดทุนเยอะไหม
ไม่ไม่ไม่ขาดทุนครับ
แต่เราก็ยังคงคอนเซ็ปต์นะคะว่าขึ้นเวทีก็ฉันก็จะสะพายกระเป๋า
คือผมไม่ได้ไม่ได้แบบจะจะจงใจว่าคอนเซปต์ทุกครั้งเห็นผมเล่นคอนเสิร์ตต้องถือกระเป๋าอะไรเงี้ยไม่ไม่ใช่มันแล้วแต่งานอะไรเงี้ยครับ
หลังจากนี้จะขึ้นสะพายขึ้นไปอีกไหมคะถ้าเกิดมีอะไรแบบโชว์ได้อะไร
ถ้ามีแบบใบไหนถูกใจอะไรเงี้ย
ถ้า ถ้ามี เออถ้ามีอะไรที่ที่อยากโชว์ผมก็จะขึ้นไปโชว์อย่างถ้าสมมุติวันนั้นผมใส่กางเกงใน Supreme ผมก็อาจจะโชว์กางเกงใน
พี่เจพี่ถามนิดนึงตอนที่เราโพสต์ตอบกลับไปแรงๆอะทางผู้หยงผู้ใหญ่มีมาแบบมา
มาบอกนะเบรก
คือคือพอดีผมเป็นศิลปินอิสระแล้วไม่มีค่ายอะไรเงี้ยก็เลยแบบคนที่มาเตือนก็จะเป็นจะเป็นแค่คนที่เรารู้จักสนิทกันจริงๆอะไรเงี้ยเราเราจะไม่มีค่ายมาคอยดูแลอะไรเงี้ย
พี่เขาว่ายังไงบ้างเขาแบบให้เราใจเย็นๆไหม
เขาเขาเขาบอกให้ผมใจเย็นๆ <laughs> เพราะวินาทีนั้นคือผมผมจะตามไปหาที่บ้านเลยนะว่าเป็นใครอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ย
คือโกรธขนาดนั้นเลย
คือมันโกรธจริงๆผมเป็นคนโมโหง่ายอะครับ
ตอบ
ตอนนี้ก็ดีขึ้นครับคือคืออยากจะบอกว่าจริงๆอ่ะผมเป็นโรคซึมเศร้า
ฮะ
และจริงๆไม่มีใครรู้มาก่อนผมหาหมอมาสองปีแล้วยังไม่หายแล้วคืออะไรที่มันแบบกระทบจิตใจเรานิดเดียวไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์อะไรต่างๆเนี่ยผมจะแบบมีอารมณ์ได้ง่ายมากอะไรเงี้ย
กำจัดปัญหาตรงนี้ยังไงอะคะนอกจากทานยา
ใช่ผมต้องกินยาทุกวันครับ
อืมตอนนี้ดูแลตัวเองยังไงบ้างคะกับกับสิ่ง
ก็กินยาตามที่หมอสั่งแล้วก็ไปหาหมอทุกๆเดือนครับ
เออมัน
เกี่ยวกับที่เราโพสต์ภาพสีดำๆบ่อยๆในไอจีด้วยนะคะพักหลัง
ก็ส่วนหนึ่งครับใช่มันเป็นมันรู้สึกอารมณ์ตอนนี้มันแบบมันมัน dark อ่ะมันรู้สึกว่าแบบ มันมีอะไรเข้ามาเยอะแยะไม่รู้จนเรารับรับมือไม่ทันอะไรเงี้ยครับ
มันมีข่าวเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่บ่อยๆเรากังวลกับตัวเองไหม
ใช่ครับ ก็ มันก็มีบ้างนะครับถ้าถามว่ากังวลไหมก็กังวลบ้างแต่ว่าเราพยายามที่จะใช้ชีวิตให้เป็นตัวเราที่สุดอะไรเงี้ยโดยโดยไม่สูญเสียการเป็นตัวของตัวเองอะไรเงี้ย
แต่คุณหมอบอกไหมคะว่าเออยังอยู่ในภาวะที่มันไม่ได้แบบรุนแรงมาก
คือคือมันจะมีช่วงก่อนหน้านี้ที่แบบมันเป็นแบบ มันเป็นเขาเรียกว่าคล้ายๆไบโพล่าครับที่มันแบบมัน คือถ้าถ้ามีความสุขก็จะมีความสุขแบบ happy มากแล้วถ้าแบบ down ก็คือจะ down แบบดำดิ่งไปเลยอะไรเงี้ยมันจะมีช่วงหนึ่งประมาณเดือนที่แล้วที่เป็นอะไรเงี้ยแล้วก็หลังจากนั้นก็เข้าไปหาหมอแล้วก็หมอก็ปรับยาต่างๆให้อะไรเงี้ยตอนนี้ก็เริ่มรู้สึกดีขึ้น
แต่ว่าเราเป็นมาสองปีแล้ว
สองปีแล้วครับรักษามาสองปี
แล้วช่วงที่ดาวมากๆผ่านมันมาได้ยังไง
คือผมจะพยายามพยายามอยู่กับคนที่แบบเขาเข้าใจเราอะไรเงี้ยแล้วก็แบบพยายามจะไม่อยู่คนเดียวเด็ดขาดเพราะว่าการอยู่คนเดียวมันอันตรายมากสำหรับผมอะไรเงี้ยก็ก็โชคดีที่มีเพื่อนคอยแบบดูอยู่อะไรเงี้ย
ครอบครัวเราแหละฮะพ่อแม่เป็นห่วงเราเยอะ
พ่อแม่ผมเลิกกันแยกทางกันตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยแล้วก็แม่แม่ไม่ได้อยู่ด้วยแม่อยู่ต่างประเทศอะไรเงี้ยคือตอนนี้ผมก็ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยครับ
ตอนที่มันดาวมากๆเราเคยคิดสั้นด้วยไหมคะเคยมีแวบๆอะไรอย่างงี้ไหม
คือมันมันจะตอบว่ามีมันก็มีครับแต่ว่าแบบผมไม่อยากให้แม่รู้ผมก็เลยไม่ได้บอกใครอะไรเงี้ยแต่มันมี
อืม
มันมี
แต่ว่าสุดท้ายเราก็เลือกจะอยู่กับเพื่อนๆที่แบบว่าเออมีความสุขให้
คือผมเคย เคยคิดและทำด้วยและเข้าโรงพยาบาลด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบ
อ่า
ก็ยังรอดมาได้อะไรเงี้ย
อ่า
แต่ก็ไม่คิดจะ
เออ
หลังหลังหลัง
ทำแล้ว
อย่าคิดจะทำละ
จากนั้น หลังจากนั้นผมก็รู้สึกตัวว่าโรคเนี้ยมันแบบมันร้ายแรงมากผมต้องเอาตัวเองไปหาหมอแล้วเพราะว่า
อ่า
เมื่อก่อนผมก็คิดแค่ว่าแบบการไปหาจิตแพทย์คือเป็นอะไรที่แบบประหลาดมากๆเราเราดูเป็นโรคจิตอะไรเงี้ยแต่แต่พอหลังจากไปหาหมอก็ดีขึ้นมาเรื่อย
หลังจากผ่านเหตุการณ์นั้นมาได้มีแบบมีกลับไปคิดอีกไหม
ๆน้อยครับ
อืม
น้อย
ก็คือน่าจะดีขึ้น
ตัวเรารู้ใช่ไหมคะอย่างเพื่อนๆเอง
รู้แค่คนที่สนิทครับ
อืม
ตอนนี้รู้ทั้งประเทศเลย
ตอนนี้รู้กันหมดแล้วครับผมก็ถ้าเกิดวันไหนมีข่าวผมผูกคอตายก็
ตอนนี้รู้ทั้งประเทศเลย โอ้ ย
ก็
ไม่เอาไม่มีไม่มี
อย่าอย่าพูดอย่างนั้นสิ
ไม่มีไม่มีขอโทษ
หลังจากนี้เรื่องแบบคอมมงคอมเมนต์ก็ไม่ไปอ่านเนอะจะได้ไม่เครียด
คือที่ใช่จริงๆหลังๆผมปรึกษาจิตแพทย์ของผมว่าแบบ คือผมเป็นคน sensitive กับคอมเมนต์มากผมควรทำยังไงดีอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่า งั้นอย่าอย่าไปอ่านดีกว่าอะไรเงี้ยเออ
เราจะเพลาๆการเล่นหรือการลงรูปไม่เกิดเจอกลัวเจอคอมเมนต์แรงๆอะไรอย่างเงี้ย
คือผมก็ยังพยายามลงเป็นตัวของตัวเองอยู่เหมือนเดิมครับแต่ว่าแบบ แต่ว่าแบบก็จะไม่ไม่เข้าไปอ่านคอมเมนต์ใน YouTube ของตัวเองหรือว่าใน Facebook อะไรเงี้ยเราเราก็จะเลือกที่จะไม่อ่าน
โอเค
โอเค
ไม่เครียดนะคะไม่เครียดนะคะ
ไม่เครียดนะคะ ไม่เครียดนะคะ
ตัวแรก ตัวแรก
ไม่เครียดไม่เครียดนะครับไม่เครียด
โอเคโอเค
บอกอุ๊ย นุกระวังลื่นลูก ตักตกตกใจตอนที่แบบ
คำถามต่อไปเริ่มแบบโพสต์แต่แรก